สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตามหาตัวละคร Lingsha กัน ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่า วันนี้ก็น่าจะเตรียมมาประมาณ เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเราขอดูกันไม่ได้น่าจะได้ทองด้วยซ้ำอ่ะก็ประมาณ40-50ใบประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะออก Lingsha ให้เราหรือเปล่า นี่ก็มีตัวละครที่เข้ามาก็คือ rerun ก็คือเป็นโทปาร์ตนะ เดี๋ยวเราไปเปิดตัวละครดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า40 roll 50 roll เราไปแบบรวดเร็วเลยวันนี้ มาไม่ roll แรก ยังไม่ออกนะ roll แรก โอเคไป skip ไปรัวๆเลยไป roll ที่2ของเรา มาไหม ยังไม่ออก ดูแล้วจะน่าจะได้หาเพชรเพิ่ม ไม่น่าพอมาเข้าเพชรละ ยังไง roll นี้ อุ้ยมาอุ้ยเอาวะเชี่ย roll ที่30ว่ะอย่าหลุดเลยนะขอร้อง ยังไงยังไงยังไง อุ้ยถือว่ามาเร็วนะจริงรอบที่30ก็มาแล้วอะ เอาเรื่องเอาเรื่องแต่อย่าหลุดเลยถ้าหลุดเลยนี่คือเจ๊งเลยอุ้ย โอ้โหเป็นไงตัวแรกเลยหวานเจี๊ยบจัดอุ้ยเอาว่า เชี่ยดวงดีว่าวันนี้ เฮ้ยทำเป็นเล่นไม่หลุดเลทออกไว วันนี้ดวงโคตรเอาโอ้โหจบไวดิคลิปนี้ นี่เอาเรื่องจัดโอ้เพชรยังเหลือเลยอะโอ้โห เพชรยังเหลืออยู่อะคือแบบ ดูดีจัดวันนี้เอาว่าเกมที่เรารักว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอแลก ใบนี้แล้วกันนี่ ใบนี้มาเปิดเล่นขำๆโอเคปะ คลิปนี้ไวจัด <laughs> ไปลุย โอเคอันนี้ไม่ออก อุ้ยได้นี่มาชื่อนะลืมไปละ อยู่อีกคงวะหรือสักอย่างลืมไปละ <laughs> เปิดประจำตัวสักรอบปะล่ะเผื่อฟุกออกอ่ะให้มันแบบเคลียร์เพชรไปเลยแล้วกันปะจะได้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าได้ดองไว้สำหรับตู้หน้าปะลุย ออกไหม เงียบไม่เป็นไรถือว่าเราได้ตัวละครละ อุ้ยได้คนใหม่ด้วย โอเคประมาณนี้แล้วกันก็ใช้ไปประมาณ30โลนะวันนี้สำหรับตู้ของ Lingsha เราวิ่งมาไวไม่หลุดเลทโคตรเอา วิ่งไม่น่าเชื่อวันนี้ดวงดี โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเปิด Lingsha เราก็ไวจัดคือแบบ30โลออกเลยก็แบบ easy อะวันเนี้ยคือแบบดวงดีจัดอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆเปิดได้เท่า Lingsha เท่าไหร่ใช้ไปกี่โลก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างดวงดีไหมอะไรยังไงสำหรับตู้นี้ patch นี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
朝目が覚めても飲めないコーヒー、おしゃれじゃなくても別にこれで。冷蔵庫開けて取り出すそう君ちゃんいいね、やっぱいいね。